สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มต้มเรียบร้อยครับ หน่อไม้ส้มเปล่าๆ นี่แหละ ต้มซื่อๆ <laughs> มาพร้อมน้องสาวครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เอ้ย บรรยากาศฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มา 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 มาเบิ่งวิธีการตำพี่น้อง ตำแบบง่ายๆ ต้มหน่อไม้ส้มให้มันจืด ต้มหน่อไม้ส้มมันจืดแล้วมาตำใส่พริกสดโลดครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับ ขอโทษขออภัย <laughs> เอามาติดกันฝูงบินต่ำ พี่ หอมใส่ครับพี่น้อง มีหอมสะระแหน่ หอมต้นหอมนะครับ แล้วก็ใบขิงพร้อม กับหอมชีนำนะครับ อันนี้ใบหยังเกาะ เขาเอิ้นใบยาสีฟันนะ
ใบ
มิ้น หอมมิ้น หอมมิ้น เอามากันฝูงบินต่ำไว้นำครับพี่น้อง เพราะว่าหยังมันหลายหลาย เพราะว่ายามบักม่วง แกล้มกับผักบุ้งกับบักงอเงี้ยว หมากแข้ง หมากเขือ หมากแตง นี่พี่น้อง ได้เทียมโทนมานำ กระเทียมโทนดองครับพี่น้อง มันก็คืนปาดเรียบร้อย <laughs> ออกแหล่ๆ จักหน่อย เอา มาเบิ่งวิธีการตำครับพี่น้อง ตำง่ายๆ บ่ต้องเฮ็ดยาก ปั้นอยู่บ่
บ่ปั้นก็ได้ มันบ่ส้มแฮง
บ่ส้มแฮง
มันพอดี
หน่อไม้ส้มใหม่ พอดี โอ้ย ขาวงามขนาด โอ้ พูนแล้ว โอ้ หอมห่วยๆ มาเลยเด้ ใส่กับผักหอมมิ้นนี่เข้าทางเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย ลืมพี่น้อง พี่ทั้งพี่ แนวกับ แนวกับ ปิ้งเขียดโม้ครับพี่น้อง ปิ้งเขียดขี้คุยนี่ แม่นแนวเพิ่นนี่ โอ้ย ฝูงบินต่ำก็ได้ สิมากินก่อนเลย มื้อนี้ได้กวนกับฝูงบินต่ำแท้ละ อยู่บ้านน้องสาวครับมื้อนี้ ตำมาเป็นตำบักหุ่งเว้ย พู้นน่ะ
สีแดง
ปะลองปองแปง ปะลองปองแปง ใส่เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ใส่ชูรส แล้วก็ใส่ปลาแดก แล้วก็เอาหอมพวกนี้ลงครับพี่น้อง แล้วก็แล้ว นี่ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มักขี้ อันมักนัวมักบ่นัว ห่วย เฮาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ข้างล่างบ่ เอ้า เดี๋ยวจั่งออกมา
โฮมกันเลย
โฮมกันเลย ใส่ไปเลยพี่น้อง นี่ ใส่ไปเลย ตำให้เข้ากันพี่น้องบัดนี้ เอา จับซอย โอ้ หลายเติบเลยนะ พี่น้องที่เคยกินอันเนี่ย ตำหน่อไม้ส้มครับ ยามไฮ่ยามนาเนาะ ใส่กับปิ้งกบปิ้งเขียด สิฮู้รสชาติครับพี่น้อง แบบว่าคึดฮอด คึดฮอดนะครับ คึดฮอดความเก่าความหลัง เพราะบางคนหลายปีบ่ได้กินเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้อิหยังมันก็เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
หอมแท้
สิซิมเบิ่ง น้องสาวซิมบ่ได้เด้นี่ เพราะว่าหยัง กรดไหลย้อนพี่น้อง โอ้ย หอม บ่ดี ถ้าได้ใส่ป่นนำก็ดีครับพี่น้อง พอดีแล้ว จวดเลย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ใส่เลย น้อย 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 เอาพี่ เอาพี่ นะ แหน่ <laughs> มานี่ มานี่ นี่พี่น้อง <laughs> พี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็น พี่ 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 มาพี่ พี่ พี่ ชื่อมะเขือกับมะแข้งนะพี่น้องนี่ ตัวใหญ่นี่ชื่อเขือ มะเขือ ตัวน้อยนี่ชื่อมะแข้ง <laughs> ชื่ออันผักพื้นบ้านครับพี่น้อง กำลังใหญ่ พันธุ์อิหยังก่อ เพิ่นว่าลาบราดอร์บ่ ผสมกับหมาบ้านครับพี่น้อง เอ้า กำลังขี้ดื้อ แน่ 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 อย่าไปกัดเด้ล่ะ เอาให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งทางพี้บัดนี้ ใส่ล่ะ แล้ว แล้ว
แล้ว แล้ว
เรียบร้อย ไป ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ บัดนี้ บัดที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอ้า ฝูงบินต่ำสิมากินก่อน <laughs> เห็นแต่ผักครับพี่น้อง พี้ ตำหน่อไม้ส้ม อยู่มุมพี้พี่น้อง เอ้า กะโดนเติบบ่ได้กินนะครับ คาดว่าสิแซ่บครับพี่น้อง กับปิ้งเขียดโม้ เบิ่ง เขียดโม้ เขียดแม่ไข่ เขียด โอ้ย <laughs> จักไข่จักบ่ไข่ เอ้า มา หลายผักพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบักโงเงี้ยวแน่ บักเขือ กระเทียมโทน กับหมากแข้ง หมากแข้งแน่ มาแล้ว ใส่กับข้าวเหนียว มาพี่น้องมา ติ๊บใหญ่ๆ ข้าวเที่ยงนำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ โอ้ อาหารแห้งได้มื้อนี้ เมนูแห้ง เบิ่ง เบิ่ง บ่แม่นยามฝนตกลงนาก็ใส่ลองเบิ่ง ก็คือเหนียว <laughs> เนี่ย ติดแล้ว โอ้ย เทิงไข่เทิงบ่ไข่ด้วยนะ <laughs> นี่นะ โอ้ แซ่บอยู่ตัวละพี่น้อง บ่ได้กินเหิงเติบ ถ้าใส่ป่นก็สิอีกแบบหนึ่ง มันบ่แก่ ก็คืน แก่ครับ <laughs> เอาใส่ออกจักหน่อย ตัวน้อยก็มันตัวนี้ หลายแมงตัวส่วนนี้ เอาผักบุ้งมากับมันสิเป็นรสฝาดๆจักหน่อยครับพี่น้อง กัดบักพริกกับอันน้ำส้มมันเนี่ย เอาตอมไปโลด ผักหลายผักคักจักผักหยังเนี่ย บรรยากาศมื้อนี้ร้อนอ้าวพี่น้อง คือฝนสิตก บ่ตกมาหลายมื้อ 2-3 มื้อแล้ว สาวสีเพิ่นว่า บ่าวท้าวยำได้สองทาง <laughs> หน่อไม้ส้มใหม่ใส่กับ บักเขือคืน อันเครื่องในมันออกก่อน โอ้ กัดบักพริกใส่เนี่ย ยอมเลยพี่น้อง เอาฮ้อนลำคอวาบๆ เลย พอสิมากัดใส่คักๆ พี่น้องเพิ่นว่า คือกินข้าวคำใหญ่แท้ ฟ้าวกินฟ้าวไป บ่แม่นว่าฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียก ฟ้าวกินฟ้าวไป <laughs> นอนเว็น เดี๋ยวพ่อเฒ่าสิว่า <laughs> ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เสียงคือเผิ้ง ใส่กับ เครื่องใน ใส่กับปิ้งเขียดนี่ ว่ามันคัก จ้ำแจ่วกินกับหน่อไม้ส้มกับปิ้งเขียดก็แซ่บเด้พี่น้อง ใส่มันออกก่อน ฮ้อนเอาอีก มึง ตอนอาบน้ำพี่น้อง เต็มอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ไข่เอาเป่าอยู่นะ สิเป็นมันๆ เนี่ย มาแล้ว เอ้ย ผู้ครูใส่ละ มา อย่ามากวนเขานะ กำลังดื้อครับ <laughs> เอาผักบุ้งมายุบเนี่ย มันแซ่บพี่น้อง มันสิออกฝาดๆ จักหน่อย คือว่าเนาะ มักไผมักมันเพิ่นว่า โอ้ เมนูแห้งอยู่แต่ว่าหากแซ่บดี ไข่ เอาใส่ออกก่อน <laughs> อันนี้เหนียวหน่อยครับ มันแก่ ยำใหญ่เลย มันจกเฟื่อนๆ ดูพี่น้อง มันก็เนาะ ติดใจแต่ผักบุ้ง <laughs> <laughs> อาหารแห้งอยู่ หักบกวาบ ผักบ่เบิดพี่น้อง เยี่ยมโทนก็บ่เบิด เดี๋ยวแบ่งไปแช่ ใส่ตู้ไว้กินมื้อหน้า อันนี้จะค่ำก่อน โอ้ เป็นฝาดๆ จักหน่อย แซ่บจวดเลย เบิ่งก่อน เอาอีกคำหนึ่ง กินแล้วมันสิเสียดายตั๊ว โดนๆ ได้กินเทื่อนี่ โอ้ เกลี้ยงตับ <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง กินกับผักบุ้ง มันสิออกฝาดๆ ใส่บักเขือคืนนำ ใส่กระเทียมโทนนำ โอ้ ไปนำกันลองซองเลย เอา เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆ ฝูงบินต่ำก็ยังหลายคือเก่า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว มื้อนี้กินตำหน่อไม้ส้มกับปิ้งเขียดโม้กับผักหลายๆ อย่าง นี่แหละ ในสวนนี่แหละ บ่ในสวนแต่นี่ครับ หมากโงเงี้ยวนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่นมานะครับ นอกนั้นก็ยายเพิ่นปลูกไว้ เก็บอยู่คันหนอง ผักบุ้ง เพิ่นเอามาไว้หลายมื้อแล้ว มันอยากเหี่ยว บักแตง บักเขือ บักเขือนี่ อู้ กำลังครับนี่ ส่ำนี่พอดีนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ เอาแบบอีสานบ้านเฮานะครับ เอาแบบบ้านๆ เมนูพื้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ความแซ่บระดับภัตตาคารคือแซ่บอีหลีนะครับ เอา ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ